สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะมาทำ Diktat อีกแล้ว นั่นก็คือจะมาอ่านให้ฟังแล้วก็เขียนนะคะ เหมือนที่เราเคยทำในบทที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็มากับเรื่องของ Wohnen นะคะ Wohnen ก็คือการอาศัยอยู่นั่นเองเนาะมีคำศัพท์คำไหนบ้างที่น่าสนใจเราไปลุยกันเลยค่ะ เตรียมสมุดแล้วก็ปากกามาเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ Die Wohnung Die Wohnung คำต่อไปค่ะ Das Haus Das Haus คำต่อไปค่ะ Das Schlafzimmer Das Schlafzimmer คำต่อไปค่ะ Das Wohnzimmer Das Wohnzimmer คำต่อไปค่ะ Die Adresse Die Adresse. คำต่อไปค่ะ Der Garten Der Garten. คำต่อไปค่ะ Die Stadt Die Stadt. คำต่อไปค่ะ Der Tisch Der Tisch.
คำต่อไปค่ะ Der Stuhl Der Stuhl Stuhl คำต่อไปค่ะ Das Bett Das Bett คำสุดท้ายค่ะ Die Tür Die Tür โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองนับดูนะคะว่าตัวเองได้กี่คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึง 5 นะคะ หรือว่า 5 มากกว่า 5 นะคะ ก็ยังไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูวิดีโออีกรอบ แล้วก็ลองเขียนอีกรอบนะคะ แล้วก็มีเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฉลยจะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคาบหน้าหรือวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss, auf Wiedersehen, ciao.